แล้วป่าบอยเอาเวลาไหนไปนอนวะ
นี่แหละก็ประมาณนี้แหละ
อะไรทำงานนานจังวะ ป๋า
ว่า
บอยทำงานกี่โมงวะ
ทำไมทำงาน
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
กี่โมง ตั้งแต่กี่โมงวะ
จุดจุดฟาร์มแตกจุดฟาร์มแตก โคตรแตกไอ้สัตว์แตกสามเลย
ล็อกดิ
แตกแตก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม็กมันไอ้หน้า market พี่หน้า market หน้า market
เก็บ
หน้า market เล็ก
พี่เก็บมันนี่ให้
โอเคโอเค
ของอันนี้ไป ได้ละเดินมาละ ตาย
แตกแตกแตกสวยสวยสวย
เสือโต้มาอ๋อเหี้ยเสือโต้นี่หว่า
โอ้ขึ้นมาแล้ว
ของเงียบของเงียบของเงียบจะโผล่ไป
แจ็คพอตมึงเข้ามามึงแจ็คพอต
โดดเข้ามาให้มันโดดเข้ามา บ้านเห็นมึงแค่สองคนพอให้มันโดด จาก
เข้าวะจะเข้าวะ เดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อนนะแล้วค่อยยิงนะอุ้ยไอ้เซฟถอยมาดิเซฟมึงแกล้งยิงทำไมอะ ถ้าเกิดมันยิงมึงถอยมาเลยเซฟมันยิงตัวมึงถอยมาเลยเซฟ เซฟมันยิงตัวมึงถอยมาดิมึงจะไป
ตายตายโคมตาย
มันจะเอ้าไม่
ตายเลย ตายหนึ่ง โดดลงไปตัวนึงโดดไปคนนึง
ไปไปไปผมมาแล้วผมมาแล้วมันเหลือกี่ตัวพี่ โอ้ตายว่ะ สวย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 
ตาย
อยู่หลังตู้อีกหนึ่งพี่หลังตู้อีกหนึ่งพี่
แตกแตกแตก
หลังตู้หลังตู้หลังตู้
แตกแตกแตก
สวยสวยสวยเก็บของตู้ไปพี่เก็บของตู้ไป เดี๋ยวรอตัวหลักมาสิเดี๋ยวรอ
ไปล่อล่อนี้ตัวนั้นน่ะไอเซฟ
เออพร้อมยังเดี๋ยวรอ
มันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้วพยายามเข้าแล้ว
ไปเซฟยิงเลย
เออไปไปเคลียร์
เฮ้ย
ยิงมาเลย
เลย
มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วตู้หน้าแล้วตู้เขียวแล้ว
เหวอตายเหวอเหวอ
เซฟไม่ต้องเก็บของเซฟไม่ต้องเก็บของ ก็เดิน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 เข้าไปดิเลยเซฟดิเลยดิเลยเซฟ อย่านอนดิดิ นอนดิมันก็ตายดิเซฟ เซฟจะตายปะวะน่ะเออเซฟไม่ตาย
ยาแม่งเหลือแปดอัน
โอ้โหยิงตั้งนาน เมื่อเมื่อกี้โดนแลกันนะ เมื่อกี้ไปเซอร์ไพรส์เอเดอร์ฟ็อกเลย ไม่ไม่ไม่ลุมยิงเลือดเลือดไม่เลือดไม่ลดเลย ใส่เลย
เพราะว่าโจรแตก
เดี๋ยวหมดวะ
นะมันเหลือกี่ตัว
พอแตก
สวยสวย
เหลือกี่ตัวนะ
เอาปะเอาไงเอาไง
โดดเลยโดดเลยโดดเลยมา โดดมาดิโดดมาเร็วๆโดดมาเร็วๆด่วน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 เร็วๆบอย
โดนไปเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกทางนี้
บอยเอาหน้าไปบอยบอยตัวนั้นไปบอย
แตกแตกแตก
เดี๋ยวสองมันต้องไปตัว
ไก่ขึ้นมาไก่ขึ้นมา
ไม้ที่ที
เดี๋ยวพึ่ง
คนมหาโจรตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเซตก่อน
เฮ้ยคนบานเลยพี่
ตีผมหน่อยมีตี้ยังเนี่ย
ยังยังยังพี่พี่ตีแล้วพี่ตีแล้วแป๊บนึง
ผมว่านั่นนั่นนั่น
รับตี้ผมเลยผมชวนเพื่อนไปแล้ว
โหตายว่ะ โหเฮียมันอยู่ห้องนั้น
วู้แตกสอง
เออเออ
ข้างหลังห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้น ห้องนั้นมีห้องนั้นมี
บนห้องห้องกล่องห้องกล่อง ห้องกล่องบอย
โอเคโอเค
บอยมาดูของก่อนบอยมาดูของก่อนบอยไกลดู บอยมา
ใส่ สวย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 
บอยไกลดูดไกลดูดไปดูไปเก็บของ
กำลัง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 ไปกำลังไป โอ้แบงค์ยูโฟแตก
เซตป่ะนะป๋า
ฮะไม่ต้องไม่ต้อง
แบงค์ยูโฟ เปล่าแบงค์ยูโฟเซตป่ะน่ะ
เซตดิ
โอ้ เรื่องว่ะป๋า
เจ็บลงแขน
โอ้คนเล่นเยอะด้วยนะ
เยอะพวกไอ้ไม้พวก ดับเบิลยู จี เอฟ ย้ายกันเต็มเลย พวกไอ้นี่มันชวนกูไปอยู่
ไม่ตายเฮีย
ไม่ตายเหี้ย
เองโดนโถมแน่
เอ๊ะมา
มันเข้าแล้ว
ครับ
โอ้ยค้างป๋าผมค้าง อืม
แล้วมันมาไม่ไปถาม
นั่นไงจอขาว
คำซีว่าวแล้ว
แม่งโคตรเยอะอะ
โอ้ค้างตอนไหนก็ไม่ค้างโอ้
หมดคำซีว่าว
ตายใช่ไหมป๋าตายแล้วใช่ไหม
ยังผมยัง
ไม่ไม่ผมมาตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
ยังแม่ไอ้เฮียเอ้ยจอขาว
มันจะถามไปดีดีมันโดนแบนได้ไง ก็มึงโป่งอะทำเป็นไม่เปิดกรอบไม่เปิดอะไรเปิดรับอย่างเดียวไอ้ที่
โอ้อะไรวะ
กลัวชาวบ้านชาวช่องเขาไม่รู้ไง
เพิ่งโดนแบนไปเมื่อตอนสิบโมงแต่มันบอกมันแบนผิด
ป่าเดี๋ยวไปดูในเฟซนะ ผมส่งรูปให้ดูโหแบบเฮี้ยมากอะ
ไอเอกก็กดให้กู
หน้าผมตัวหนึ่ง
สู้ๆป่า มัน
แต่อีกหนึ่งแต่อีกหนึ่ง
โอ้ ทำไมต้องหลุดเวลานี้ด้วยวะ
ทีม มึงเห็นไอ้ทีมด่าว่า
โอ้โหสับเรือไม่ติดไอ้สัตว์
รูปที่กูส่งให้ดูไง
เฮ้ย